เหตุการณ์นี้ใช้คำว่าสุดจะอุกอาจเลยนะคะ เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการ น้องเป็นนักเรียนเรียนกศน.อยู่ เดินออกไปหาอะไรทานที่ร้านสะดวกซื้อ ปรากฏว่าถูกเพื่อนร่วมชั้นเรียนฟันจนได้รับบาดเจ็บค่ะ เจ้าหน้าที่เข้าไปให้การช่วยเหลือนายดลนามสมมุตินะคะอายุ 18 ปี ถูกคนร้ายใช้มีดฟันเข้าที่บริเวณศีรษะ และนายพัฒน์เป็นนามสมมุติเหมือนกันอายุ 16 ปี ถูกฟันเข้าที่แขนได้รับบาดเจ็บ
อืม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าร้านสะดวกซื้อค่ะ
ครับ
อยู่ใกล้กับศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนในพื้นที่ตำบลเทพารักษ์อำเภอเมืองสมุทรปราการ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงก่อนเที่ยงที่ผ่านมานี่เอง ผู้ที่ก่อเหตุทราบว่าเป็นนักเรียนกศน.เรียนที่เดียวกันนะคะ หลังก่อเหตุก็หลบหนีไป เมื่อไปสอบถามนายดลผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ นายดลบอกว่าขณะที่เขากำลังเดินจะไปหาอะไรกินกับเพื่อนที่ร้านสะดวกซื้อ จู่ๆเขาถูกผู้ก่อเหตุเดินเข้ามาหา ก่อนจะใช้มีดฟันเข้าที่หัว โดยอ้างว่าตัวเขาเนี่ยไปด่าทอ และก็จะไปทำร้ายร่างกายเขา จากนั้นมีดก็ไปโดนกับนายพัฒน์เพื่อนที่เดินอยู่ด้วยกันจนได้รับบาดเจ็บอีกคน โดยเขายืนยันว่าไม่เคยรู้จักกับผู้ก่อเหตุมาก่อนนะคะ แล้วก็ไม่เคยมีเรื่องกันด้วยค่ะ
เดินมาฟันหัวแล้วก็บอกว่า อะไรอ่ะมาด่ากูทำไมมาว่ากูทำไมว่าแบบเหมือนผมจะไปทำร้ายเขาเขานั่งร้องไห้อะไรไม่ผมก็งงผมคุยกับเพื่อนอยู่ว่าจะหาอะไรกินดี แล้วเขาก็มาฟันหัวผมแล้วก็มีดก็ไปโดนเพื่อนผม
ก็คือเราไม่เคยมีเรื่องอะไรกับเขาเลย
ผมไม่รู้จักเขาด้วย
ไม่รู้จัก
ครับ
มาถึงเขาเดินมาฟันเราเลย
เขารอผมเผลอแล้วเขาก็วิ่งมา
คุณผู้ชมคะถ้าข้อมูลเป็นอย่างที่น้องเขาเล่านี่ถือว่าน่ากลัวมากๆนะคะ
อืม
คนที่ไม่เคยรู้จักกันไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
อืม
ทำร้ายร่างกายกันได้ถึงขนาดนี้ค่ะ
โอ้โฮมาฟันหัว
ฟันหัวค่ะแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าร้านสะดวกซื้อคนเดินพลุกพล่านไปหมดนะคะเพราะว่าคนที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่าผู้ก่อเหตุใช้มีดสั้นมาทำร้ายคนเจ็บขณะที่เดินอยู่กับเพื่อนรวมทั้งหมด3คนพอหลังเกิดเหตุเขาก็ให้การช่วยเหลือคนเจ็บแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ส่วนผู้ก่อเหตุที่หลบหนีไปเบื้องต้นทราบเพียงแค่ว่าผู้ก่อเหตุและผู้บาดเจ็บเรียนที่กศน.ที่เดียวกันแต่ไม่ค่อยเห็นผู้ก่อเหตุมาเรียนจึงไม่ทราบสาเหตุที่เกิดขึ้น ทางด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยมีการนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงนะคะส่วนตำรวจเองก็มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเพื่อเก็บหลักฐานแล้วก็มีการสอบปากคำผู้ที่เห็นเหตุการณ์และคนเจ็บเพื่อเร่งล่าตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ